ภาพของสมาชิกวงจากรุ่นสู่รุ่นตลอด สิบห้า ปี ที่ผลัดเปลี่ยนกันมาขับกล่อมบทเพลง เล่าเรื่องถึงเมืองยะลาด้วยการขับร้องประสานเสียง คือส่วนหนึ่งของการแสดงบนเวทียะลาสตอรี่โดยวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้ นี่คือหนึ่งในโมเดลความสำเร็จทำให้เห็นความร่วมมือของคนในท้องที่และหน่วยงานท้องถิ่น ในการใช้ดนตรีเยียวยาบาดแผล ฟื้นเมืองจากเหตุความไม่สงบด้วยเสียงเพลง โดยทุกวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดสอนดนตรีและการขับร้องแก่ผู้สนใจ โดยไม่จำกัดอายุหรือพื้นฐานดนตรี รวมถึงไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย นับจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนวันนี้ ไม่เพียงสร้างนักดนตรีมากมาย หากยังเป็นต้นแบบของการทำงานสร้างสรรค์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้
อะไรที่ทำให้กลุ่มอยู่มาได้นานขนาดนี้คะอาจารย์
เอ่อผมว่านักเรียนมาเรียนแล้วก็เห็นความสุขแล้วก็ที่เกิดขึ้น แล้วก็ตัวผู้ปกครองเองอะครับก็ได้ส่งเสริมลูกๆหลานๆและที่สำคัญในการเรียนดนตรีที่นี่ครับก็คือว่าไม่จำกัดอายุไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยใช่ครับผม
งบประมาณนะคะอาจารย์มาจาก
งบประมาณมาจากนายกเทศมนตรีครับช่วยส่งเสริมมาตลอดทุกปี
ถือว่าน่าจะแตกต่างจากที่อื่นเลยไหมคะที่จังหวัดส่งเสริมกันขนาดนี้อาจารย์มองว่ายังไงจาก
ใช่ครับปีหนึ่งก็น่าจะประมาณมีสิบล้านสิบล้านนะ
เราได้สวัสดิการเยอะมากแล้วก็การเรียนความรู้ก็คือได้แน่นมากค่ะ
ที่จริงอยู่โรงเรียนเดียวกันถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ในวงออนเนี่ยก็คือไม่มีทางที่จะได้รู้จักกันแต่ว่านี่เรามาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบเป็นครอบครัวค่ะ
ปกติจะมีค่ายช่วงเดือนเมษาแล้วก็เดือนตุลานะคะ ก็จะเป็นช่วงที่หนัก แล้วก็จะมีช่วงเดือนธันวาจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีค่ะ
โชว์ครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้แบบหลาย ๆ คนได้เห็นถึงศักยภาพของเด็กยะลาว่าเด็กยะลาก็มีศักยภาพในการร้องเพลงเหมือนกันค่ะ
ภาครัฐนำไปส่วนเอกชนก็มีใจมีกำลัง สร้างพื้นที่ใหม่ๆ เพื่อให้เยาวชนได้มีเวทีแสดงออก เช่นสถาบันสอนเต้น เอ็ม ดี Dance Studio ในเมืองยะลา โดยรจเรศรัฐกิจวิจารณ์ ที่เริ่มต้นมาได้ราว สาม ปี จากนักเรียนบางคนก็กลายเป็นครูสอนเต้นด้วยวัยเพียง สิบหก ปี นี่คืออีกก้าวของคนเมืองใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ ที่ใช้พลังคนรุ่นใหม่ ขับเคลื่อนเมืองยะลา
ก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจด้วย เราก็เหมือนกับว่าเราได้ประสบการณ์ตั้งแต่เด็ก ๆ ด้วยอะค่ะ ก็สามารถเอาไปทำ port ได้ยิ่งยื่นมหาลัยก็คือยิ่งมีโอกาสมากกว่าเดิมอะค่ะ
เราได้ทำให้ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนได้มองเห็นว่าเด็กยะลาก็มีศักยภาพในทางด้านการเต้นเหมือนกันไม่ไม่เอาเวลาไปออกงานไม่จำเป็นต้องไปจ้างเด็กจากจังหวัดอื่น หรือว่าอะไรก็คือสามารถใช้บุคลากรในจังหวัดของตัวเองได้เลยครับ
เป็นเวลาประมาณเกือบสองปีสามปีแล้วแหละ เพิ่งจะมาผลตอบรับนี่จะมาเป็นปีปีปีที่สามก็คือเหมือนน้องๆเขาสร้างผลงานเงี้ยค่ะ เหมือนอย่างเช่นแบบอ่ะไปแข่งขันฝึกซ้อมขยันปุ๊บก็มีผลงานเข้ามาเหมือนกับว่าให้จังหวัดมีชื่อเสียง ผู้ใหญ่ก็เริ่มสนับสนุน
แม้เป็นโรงเรียนสอนเต้นของเอกชนหาก เอ็ม ดี Dance Studio ก็ยังได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนคร เช่นการใช้พื้นที่ส่วนกลาง สร้างชมรมสตรีทแดนซ์ เช่นเดียวกับที่สร้างวงดนตรีออเคสตราของจังหวัด ให้เป็นตัวแทนไปสู่ระดับประเทศ เปิดโอกาสสร้างคน สร้างเมืองสู่พื้นที่แห่งสุนทรียะ
We are one together, we are one, united we are strong. We are one, we are one together, we are one, and all of us belong.